ดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เรากำลังออกเดินทางไปที่วัดป่าทิมาศรัทธาธรรมจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ เส้นทางก็อย่างที่เห็นนะฮะ ดินแดงครับ ตลอดเส้นทางเลยทีเดียวที่สำคัญหลงด้วยฮะ <laughs> หลงด้วยนะฮะ เรากำลังไปเอ่อจะไปถวายเนาะ ไปถวายเทียนพรรษา แล้วก็น้ำดื่มนะฮะ ที่วัดแห่งนี้ อยู่ไกลนะฮะ มีพระอยู่ทั้งหมดห้ารูปฮะ พระอาจารย์ท่านก็เป็นคนที่น่ารักนะฮะ ให้พระเครื่องพระบูชาเราพวกเรามาคนละองค์เนาะ แล้วก็ขอบคุณมากนะฮะ <laughs> แล้วก็บุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะฮะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะ มีความสุขนะฮะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขเนาะ สมหวังในหน้าที่การงานทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ